เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นข่าวดีจากธนาคารออมสินนะครับวันนี้ธนาคารออมสินเขาได้ออกมาตรการช่วยลูกหนี้พักชำระเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยโดยอัตโนมัติสามเดือนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันนะครับเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้เปิดเผยนะครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาที่ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนโดยรวมโดยรัฐบาลได้ดำเนินมาตรการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้มอบหมายให้สถาบันการเงินสถาบันการเงินเฉพาะกิจและผู้ประกอบธุรกิจที่ไม่ใช่สถาบันการเงินในการช่วยเหลือลูกหนี้ซึ่งธนาคารออมสินได้ออกมาตรการช่วยเหลือมาอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดธนาคารออมสินได้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าสินเชื่อเป็นการเพิ่มเติมด้วยโครงการช่วยเหลือด้านสินเชื่อสำหรับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ดังนี้ พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยให้อัตโนมัติเป็นเวลาสามเดือนให้กับลูกค้าเงินกู้ทุกรายที่มีสถานะชำระหนี้ปกติ ถึงที่มีหนี้ค้างชำระไม่เกินสามเดือนณวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมหกสาม ลูกค้าที่ได้รับการพักชำระหนี้และดอกเบี้ยได้แก่ลูกค้าสินเชื่อบุคคลสินเชื่อเคหะที่มีเงินต้นคงเหลือไม่เกินสามล้านบาทและสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ที่มีเงินต้นคงเหลือไม่เกินยี่สิบล้านบาทโดยจะเริ่มมีผลตั้งแต่หนึ่งเมษายนถึงสามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ธนาคารออมสิน เขาได้ออกมาตรการพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นเวลาสามเดือนโดยอัตโนมัตินะครับก็หมายถึงว่าวันนี้นะครับในระยะเวลาสามเดือนต่อจากนี้เนี่ยท่านไม่ต้องส่งชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยเลยนะครับ สำหรับลูกค้าสินเชื่อบุคคลสินเชื่อเคหะเป็นเวลาสามเดือนโดยไม่ต้องลงทะเบียนนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ